สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันนะคะที่ช่อง YouTube นะคะ Panita Channel กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ทุกคนค่ะเราก็จะมาทำเป็น Vlog Week นั่นเองนะคะ ก็อยู่กันแบบเรื่อยๆนะ ทั้งหมด เจ็ด วันด้วยกันเนาะสำหรับนะคะต้นคลิปแบบนี้แล้วก็วันแรกแบบนี้นะคะ เหมือนเดิมเลยทุกคนค่ะนั่นก็คือการ แกะพัสดุนั่นเองทุกคนค่ะเนาะรอบนี้ก็คือมาค่อนข้างที่จะมีความแบบกล่องใหญ่นะจ๊ะเออกล่องใหญ่อยู่นะสำหรับอันนี้นะคะจะเป็นอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่านะคะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนาะจริงๆ อันนี้พัสดุมาถึงน่าจะประมาณ สองสาม วันแล้วทุกคนแต่ตัวบางยังไม่มีเวลาได้แกะเลยนะคะ บวกกับ ตัดต่อนะคะ คลิปนะคะที่เพิ่งลงล่าสุดไปด้วยนั่นเองเนาะก็เลยทำให้แบบ ไม่มีเวลาเลยทุกคนที่ว่าจะแบบมาอัดคลิปใหม่นะคะ แล้วก็ทำเป็น Vlog Week เนาะที่ตัดสินใจทำ Vlog Week นะคะ เพราะว่า วันนี้วันจันทร์ใช่ไหมทุกคนเดี๋ยว Vlog Week ของเราเนี่ยก็จะไปสุดที่วันอาทิตย์พอดี ซึ่งอาทิตย์เนี่ยเป็นอาทิตย์ที่ เราสอบเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันน่าจะมีอะไรให้ทุกคนได้เห็นนะคะ ในแบบหลายๆมุมมองมากขึ้นเนาะก็เลยอ่ะเริ่มอัด Vlog Week นะคะ ในอาทิตย์นี้เลยแล้วกันนะคะ เป็นประมาณนั้น โอ้ คือแพ็คมาค่อนข้างที่จะดีมากนะคะ ทุกคนค่ะเนาะ อันนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเล็ง ถามเล็งนานไหมไม่นานทุกคน นะคะ แต่ก็เป็นอะไรที่คิดอยู่นานนะ ทุกคนคิดว่าเอออยากจะมีแบบนี้นะคะเนาะแต่ตอนเล็งก็คือไม่ต้องคิดนาน เออ เป็นนี่เลยทุกคนหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเนาะจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนตัวปังเองเนี่ยใช้ไม้เซลฟี่เนาะที่สามารถตั้งได้เคยรีวิวไปแล้วว่าน้องตั้งได้เนี่ยตอนนี้ก็คือใช้น้องอยู่ ซื้อมาทั้งหมดห้าอันน้องแบบกับมันเก่าไปแล้วสี่อันนะคะ เหลืออันเดียว นะทุกคนแล้วเรารู้สึกว่ามุมที่ได้มันก็จะเป็นเพียงแค่มุมภาพเดียวก็คือมุมแบบแนวนี้ แนวที่เราเห็นกันอยู่นี้เนาะจะไม่ค่อยเจอในมุมที่แบบแนวนอนแนวเอียงอะไรแบบนี้จะไม่ค่อยเจอแบบหลากหลายองศาสักเท่าไหร่ใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะคะด้วยความที่หน้ากล่องเห็นไหมเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเนาะซึ่งวันนี้แสงไม่ค่อยมีนะทุกคนเพราะว่า ฝนนะคะตกนั่นเองเนาะขมุกขมัวนะคะกล่องมีความเยอะนิดนึงแต่เราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันละกันว่าเออเขาแบบมีอะไรยังไงใดๆมาให้บ้างนะคะ ก็ขออนุญาตแกะเลย นี่ หยิบชิ้นแรกเลยละกันทุกคนนี่จะเป็นน่าจะเป็นอุปกรณ์ที่มันเป็นขาตั้งหรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้เดี๋ยวต้องไปประกอบอีกทีนึงนะก็คือต้องเรียนรู้อะด้วยตัวเองนะทุกคนเพราะตัวปังเองก็ไม่ได้จบมาในด้านนี้เนาะไม่ได้แบบ รู้อะไรที่มันเกี่ยวกับในหมวดของพวกเกี่ยวกับอุปกรณ์กล้องขาตั้งกล้องด้วยนะแบบไม่รู้เลยเป็นศูนย์นะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวหนีบโทรศัพท์เนาะที่ได้มาแล้วก็ เป็นไฟวงซึ่งไฟวงอ่ะเราเคยมีแล้วแล้วน้องก็เดี้ยงไปเหมือนกัน <laughs> นะคะอันนี้ได้มาในขนาดเล็กนะน่ารักเนาะเออรู้สึกว่ามันน่าจะแบบพกพาได้ไม่ได้น่าจะยากอ่ะทุกคนค่ะเนาะ เออเป็นประมาณนี้แล้วก็ได้เป็นอุปกรณ์อะไรต่างๆของน้องโอ้โหก็หลายชิ้น ทุกคนขอเป็นคำพูดได้ไหมว่าพกพาได้ อันนี้หนักมากหนักจริงๆตัวที่เป็นฐานเขาเนาะเนี่ยฐานล่างเนี่ยโอ้โห โลสองโลสามโล หนักมาก นะคะหนักจริงๆอันนี้จะเป็นโอ้โหความหนักหนักจริงๆอ่ะคือแบบไม่ต้องกลัวว่าจะล้มเลยไม่ต้องกลัวน้องจะมีความโคลงเคงคล่องแคลงคล่องแคลงไม่ล้มทุกคนหนักนะคะเปลี่ยนใจนะว่าพกพาได้นะคืออีนี้หนักมากเออโอเคเขาก็มีรูมาให้เราประกอบกันเนาะ นั่นแหละเดี๋ยวเราก็มานั่งประกอบกันไม่มีอะไรแล้วบอแบะแล้วทุกคนก็โอเคเดี๋ยวก็จะนั่งประกอบดูแล้วกันนะทุกคนว่าเออมันอะไรใดๆจริงๆเนี่ยเขาต้องมีแบบคู่มือมาให้มาทุกคนคือเขาก็ไม่ได้มีคู่มืออะไรมาให้นะคิดว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ เออก็แค่จับจับหมุนหมุนตรงนี้แหละคิดว่านะทุกคน อ๋ออันนี้คืออะไร อันนี้น่าจะเป็นในโหมดของอะไรโอ้โหอันนี้ก็คือแบบไม่มีความรู้เลยทุกคนค่ะ มันแข็งมากแล้วมันก็แน่นมากด้วยทุกคน เออมันเลื่อนได้อันเดียวนะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องดูนะทุกคนว่าอันไหน ถ้าเดาไม่ผิดอันนี้คือที่ใส่ไม้เซลฟี่ อันนี้คือที่ตั้งขึ้นแล้วมันจะขึ้นยังไง เออทุกคนเอ้ย อันนี้ก็คือมีความงง ถ้าออกไปแล้วนี่ก็คือจะใส่ได้ไหม นะคืออันนี้ต้องอยู่ข้างอีกอันนึงต้องตั้งอยู่แล้วน้องจะตั้งกับอะไรเอ่ย คือน้องหมุนไม่ได้ คือตรงนี้มัน แข็งมากเว้ยทุกคน เออได้ละ อ๋อนี่เออมันหมุนได้ละมันหมุนได้ละ อ่า อ่ะ เออมันเป็นแบบนี้ ทุกคนเอ้ยนี่จะต้องเป็นลักษณะที่เป็นแบบนี้นะทุกคนแล้วก็โอ้โหฐานหนักฐานหนักมาก นะ แล้วก็เอาอันเนี้ย ใช่ไหม อ๋อเธอ เธอจะต้องลงไปหรือเปล่าโอ้น่าจะเป็นเธอฉันน่าจะหมุนผิด หมุนผิดก็คือหลวมใหญ่เลย นี่เอาใหม่เอาใหม่ เอาอันนี้ลง เออมันน่าจะเป็นแบบนี้นะทุกคน ผู้มีความรู้อะไรเลย นี่อ่ะนี่ก็เลื่อนนี่มันก็ต้องค่อยๆปรับไปอะเนาะ คิดว่านะใช่เปล่าถ้าไม่ใช่ก็คือบันเทิงอ่ะแต่เราว่าใช่อ่ะทุกคนเพราะว่าเออใช่นี่แหละมันคืออุปกรณ์ที่ต่อมาแล้วเป็นประมาณนี้นะคะส่วนความสูงความต่ำเนี่ยเดี๋ยวเราก็สามารถปรับระดับเพราะว่ามันหมุนได้แล้วก็ในโหมดของตัวไฟอ่ะเดี๋ยวมาต่อที่ตัวไฟเลย นี่ไฟก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เออเดี๋ยวนะทุกคน ที่นี่มันต้องใส่กับอะไร <laughs> เดี๋ยว อ๋อ โอเค นี่ใส่กับนี่ด้านบนอ้าวโอเคทุกคนเดี๋ยวไปประกอบให้เสร็จก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวมาให้ดูกันเนาะเออมันจะงงไปใหญ่ ทุกคนค่ะตัวปังเองก็ต่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ อันนี้จะเป็นด้านบนด้านล่างนี่ตามที่เขา ในรูปเลยทุกคนนะก็ถือว่าโอเคติดอย่างเดียวอันนี้คือแอบหนักไปหน่อยแต่เราเข้าใจนะทุกคนเพราะว่าเขาทำมาเพื่อให้ balance นะคะกับตัวด้านบนเนาะเพื่อให้แบบไม่เกิดการคว่ำง่ายอะไรง่ายเนาะเพราะว่าถ้าน้ำหนักด้านบนเยอะกว่าน้ำหนักด้านล่างเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการคว่ำหรือว่าเอียงกันเทเล่เนาะอาจจะมีความแบบคอแขกเนาะแต่เนี้ยต้องยอมรับว่าอุปกรณ์เขาดีมากๆเลยทุกคนไม่มีความแบบกองแกงเลยนะทุกคนเขาเป็นอะไรที่ล็อกแล้วมันอยู่กับที่มาก เฮ้ยอันนี้คือดีจริงอันนี้ตัวปังเองได้มาในราคาหนึ่งร้อยสามสิบหกบาทนะใครที่ทำคอนเทนต์แนะนำเลยอันนี้ก็คือแบบดีจริงไม่จกตาจึ้งเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ค่ะที่คิดว่าควรมีเนาะเพราะว่ามันได้หลากหลายมุมดีนะคะเนาะนั่นแหละทุกคนก็มาแกะให้ได้ดูกันนะคะสำหรับ พัสดุชิ้นแรกเนาะก็ค่อนข้างที่จะมีความใหญ่นะคะทุกคนค่ะเนาะเป็นประมาณนั้นเดี๋ยวถ้าใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ย มันว้าวมันจึ้งมันอะไรยังไงเดี๋ยวจะมาบอกต่ออีกรอบหนึ่งแน่นอนมาบทสรุปให้ได้ฟังกันแน่นอนเนาะแต่ในโหมดของการแบบ ขนหรือว่าแบบไปต่างจังหวัดแล้วจะพกพาไปอะไรอย่างเงี้ย หาอุปกรณ์ที่มัน safety กว่านี้นิดนึงแบบให้มันแบบมีความแบบขนถ่ายง่ายกว่านี้นิดนึงคือเรื่องยอมรับว่าขาตั้งมันหนักเนาะอาจจะทำให้การขนมันรู้สึกว่ามีน้ำหนักหรืออาจจะลำบากเนาะแต่ถ้ามีรถส่วนตัวอะไรเงี้ยไม่ซีเรียสก็เอาไปเถอะทุกคนดีนะคะเนาะเป็นประมาณนี้อ่ะทุกคนสำหรับวันแรกก็ไม่ได้มีอะไรมากมายก็มาแกะให้ได้ดูกันนะคะในโหมดของการแกะพัสดุเนาะเพราะว่าเป็นพัสดุที่เราเนี่ยรู้สึกว่าประทับใจนะเออแล้วก็เป็นพัสดุที่ซื้อมาแล้วรู้สึกว่า happy มากทุกคนนะอันนี้ลองไปเลือกซื้อเลือกหากันดูนะคะอ่ะเดี๋ยวยังไงเรากลับมาเจอกันวันที่สองค่ะ ก็กลับมาเจอกันนะคะในวันที่สองนะคะทุกคนค่ะสำหรับวันที่สองนี้นะคะมาเจอกันตอนสี่โมงครึ่งนะคะสี่โมงครึ่งที่หมายถึงสี่โมงเย็นนะคะทุกคนค่ะเนาะก็จะมาทำการนะคะแกะพัสดุกันนั่นเองค่ะ นะคะก็ชิ้นใหญ่อีกแล้วนะคะก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเป็นอะไรนะคะสำหรับชิ้นนี้ขออนุญาตฉีกเลยเนาะเพราะว่ามาในรูปแบบที่เป็นแบบถุงเนาะขออนุญาตฉีกเลย ฉีกเลยทุกคนอืม อืม ฉีกออกมานะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเป็นอันนี้เลยทุกคนเป็นกระเป๋านั่นเองนะคะเนาะเป็นกระเป๋าเป้นะทุกคนนี่ดูได้จากด้านหลังนะคะเดี๋ยวเราก็มาเช็คของกันก่อนอันนี้สั่งมาจากต่อต่อนะคะด้วยราคา แปดสิบห้าบาทอืม โอ้
อันนี้จะเป็นโทนนะคะเทา ก็ไม่เชิงเทาทีเดียวทุกคนเพราะว่ามีความแบบติ่งชมพูนะคะเนาะเทาชมพูทุกคน แล้วก็ฝานะคะเนาะก็เป็นลักษณะหน้าตาเป็นประมาณนี้น่ารักดีแล้วก็มีซิปหน้านะคะเนาะ ถือว่าโอเคซิปก็แข็งแรงไม่ได้กองแกงไก่กาอะไรเลยนี่ซิปแรกนะคะแล้วก็ นี่มีข้างบนนะคะให้ติดแบบนี้ได้ด้วยแกะได้นะคะสำหรับแยกถืออย่างนี้เนาะแต่ถ้าเราแบบไม่ได้อยากแยกถือก็ปิดไว้อย่างนี้แล้วก็สะพายเอาก็เก๋กูดอยู่นะทุกคนแต่เดี๋ยวแกะก่อน เนี่ยแล้วก็ไม่กลัวว่าตัวนี้จะหล่นหายเพราะว่าเขาเย็บมาเลยนะทุกคนถือว่าดีมากเหมาะกับคนที่แบบขี้หลงขี้ลืมฉันมากนะคะนี่ ซิป ทำทรงให้มันดี นี่ ซิปนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคน กว้างอยู่นะเอออันนี้เราว่าเราจะใส่ไปตอนสอบนะคะเนาะถือว่าโอเคเลยดีน่ารักนะคะซื้อมาจากตอตอนะทุกคน ลองไปเลือกซื้อหากันดูนะคะแล้วก็ข้างๆอ่ะ ใส่ขวดน้ำได้ด้วย แรม นะคะขวดน้ำเล็กๆเนาะ นี่เหมาะกับเด็กนักเรียนเลยทุกคนเออมีความน่ารักนะเขาท่าดี เขามีหลายเคสีนะทุกคนจริงๆก็อยากจะได้แบบสีดำขาวอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกเฮ้ยดำขาวก็เยอะแล้วปะเรายังไม่ได้แบบมีสีอารมณ์แบบนี้นะคะเนาะก็นั่นแหละเดี๋ยวอันนี้แล้วก็สายข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปเดี๋ยวจะ ใส่นะคะไปสอบทุกคนก็นั่นแหละสรุปแล้วมีสองกระเป๋านะคะที่เป็นซิปเนาะก็คืออันนี้แล้วก็กระเป๋าใหญ่เลยนี่หน้าตาเป็นประมาณนี้ เห็นไหมใหญ่เนาะก็คือถือว่าโอเคใส่หนังสือได้นะคะเกินกว่ากระดาษ เอ สี่ ได้นะคะเนาะใหญ่อยู่นี่เป็นประมาณนี้น่ารักดีทุกคนก็มาแกะให้ดูกันนะคะในหมวดของวันที่สองเป็นประมาณนี้ค่ะ
ก็มาเจอกันนะคะในวันที่เจ็ดนะคะซึ่งเป็นวันสุดท้ายแล้วของ Vlog Week เรานั่นเองนะคะเนาะก็อย่างที่ทุกคนเห็นตั้งแต่ต้นคลิปไปเลยนั่นเองนะคะเนาะว่ามีการแบบใช้ชีวิตอะไรยังไงกันบ้างแล้วก็มีการแบบไปสอบเนาะเป็นประมาณนั้นก็เก็บภาพบรรยากาศมาได้เท่าที่เราสามารถจะทำได้นะคะทุกคนค่ะเนาะเพราะว่าค่อนข้างที่จะแบบว่า คนเยอะทุกคนค่ะเลยไม่สามารถที่จะเก็บภาพได้แบบละเอียดมากมายขนาดนั้นเนาะหนึ่งเลยคือมีความแบบเกรงใจ ในเรื่องของการแบบถ่ายติดหน้าคนอื่นนะอาจจะแบบโดยความแบบไม่สมัครใจก็ดีหรือว่าสมัครใจก็ดีเนาะก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเขาอาจจะต้องการการเป็น private หรือไม่เนาะก็เลยนั่นแหละ save ตรงนั้นนิดนึงกับสองก็คือเวลากระชั้นชิดมากทุกคนคือรอบนี้ตัวปังเองสอบแบบเขาเรียกอะไรอะแบบ หนักมากในช่วงของวันแรกนะคะเนาะแล้วก็วันต่อไปเนี่ยค่อนข้างที่จะบางลงแต่พอบางลงก็กลับไม่ค่อยได้มีอะไรที่แบบน่าถ่ายเวอร์ชันนั้นแล้วทุกคนก็คือรวมไว้ในวันแรกค่อนข้างที่จะเยอะแล้วเนาะก็เป็นประมาณนั้นวันนี้นะคะมาเจอเพื่อนๆกันแบบหน้าสดนะคะเนาะก็มาให้ดูสภาพผิวหน้าช่วงนี้กันนิดนึงนะคะเป็นการอัปเดตเนาะคือก่อนที่ตัวไปจะ Vlog Week นะคะตัวปังเองมีโอกาสได้ลองนะคะสกินแคร์ตัวหนึ่งเนาะแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยดีแล้วก็ชอบนะคะเนาะพอชนวันนี้เนี่ยก็จะครบเป็นสิบสี่วันพอดีนะคะก็คือเจ็ดวันแล้วก็บวกอีกเจ็ดวันก็เป็นสิบสี่วันเนาะก็คือตัวนี้เลยทุกคนเป็นของมิซึมินะคะซองสีม่วงนั่นเองนะคะตัวปางเองเนี่ยเห็นว่าเขามีสองสีด้วยกันเป็นสูตรสีชมพูกับสูตรสีม่วงเนาะแต่ช่วงตอนที่ตัวปางเองเลือกสกินแคร์อันนี้มาเนี่ยตัวเองพบเจอกับปัญหาในเรื่องของรอยดำที่เกิดจากสิวแล้วก็รู้สึกว่าผิวมันดูแบบมีจุดด่างดำค่อนข้างที่จะเยอะก็เลยเลือกที่จะซื้อมานะคะสำหรับตัวนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นเซรั่มฝ้านะคะลดเลือนฝ้าหนาฝ้าแดดกระนะคะหรือว่ารอยดำตัวปางเองเนี่ยมองว่าตัวปางเองเริ่มมีกระขึ้นบ้างแล้วนะคะแต่มันก็เป็นอะไรที่แบบว่ามองเห็นแทบแบบ ต้องมามองใกล้ๆทุกคนค่ะเนาะในกล้องมันอาจจะแบบไม่ได้เห็นเวอร์ชันขนาดนั้นนะคะแต่ตัวเราเองที่ส่องกระจกทุกวันอะเราคิดว่ามันน่าจะใช่เนาะเป็นประมาณนั้นในมุมของฝ้าเนี่ยก็ยังไม่ได้เป็นขนาดนั้นเพราะด้วยความที่ว่าตัวปางเองเป็นคนชอบใช้สกินแคร์แล้วก็บวกกับเป็นคนที่ใช้กันแดดทุกวันเนาะก็เลยยังไม่เห็นประเด็นในหมวดของเรื่องปัญหาในเรื่องของฝ้าใช่ไหมคะต่อมานะคะบอกว่าฝ้ากระเนี่ยจางลงตั้งแต่สัปดาห์แรกนะคะ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะฝ้าเกิดใหม่ขึ้นน้อยลงในหนึ่งสัปดาห์เนาะซึ่งตัวนี้ชอบมากๆตรงว่าเฮ้ยใช้แล้วผิวมันดูแบบดีขึ้นทุกคนค่ะมันดูแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะมันดูแบบ ลดเลือนพวกจุดด่างๆอ่ะได้ดีมากๆอ่ะเออนะตัวนี้คือชอบมากทุกคนค่ะเป็นแบบ โดสเข้มข้นด้วยนะคะเป็นของมิซึมิเนาะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะเนื้อเซรั่มของเขาเป็นเนื้อแบบนี้ทุกคนคือเนื้อของเขาอะค่อนข้างที่จะมีความเข้มข้นนะคะเนาะแต่ว่าบางเบาซึมไวแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะตัวไปก็ใช้เลยทุกเช้าแล้วก็ก่อนนอน ใช้ช่วงนี้คือใช้เพียงแค่ตัวเดียวนะคะเนาะตั้งแต่ ทำการทดลองมา สองอาทิตย์ละวันนี้ครบสองอาทิตย์นะคะก็ใช้เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นเพราะเราอยากรู้ว่าเฮ้ย น้องจะทำให้เราอะสภาพหน้าดีขึ้นได้ยังไงนะคะเนาะเพราะว่าตัวปกติอย่างที่บอกว่ายังไม่มีปัญหาในเรื่องของฝ้า แต่ในเรื่องของกระคิดว่าน่าจะมีบ้างนะคะบริเวณตรงนี้เราก็จะมีแบบพวกกระเนื้อหรืออะไรยังไงอะไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันแต่มันจะเป็นรอยจุดดำๆดำๆอะเนาะเป็นจุดเล็กๆที่เวลาเราส่องกระจกทีไรเราก็จะรู้สึกว่าผิวมัน ไม่ได้แบบดูเรียบดูเนียนขนาดนั้น หรือว่ามันไม่ได้ดูแบบกระจ่างใสเท่าที่ควรจะเป็นนะอืมพอใช้ตัวนี้เรารู้สึกว่าดีตัวนี้ก็คือดีนะตรงที่ว่า ไม่แพ้ไม่อะไรเลยใดๆเลยคือแบบดีมากชอบมากสำหรับตัวนี้นะคะ ทุกคนค่ะเขาบอกว่าไม่มีส่วนผสมนะคะของน้ำมันแร่นะคะ แล้วก็น้ำหอมแอลกอฮอล์พาราเบนแล้วก็สีสังเคราะห์ซึ่งดีทุกคนเพราะว่าปราศจากสารที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันระคายเคืองง่ายใช่ไหมเออบางคนอาจจะแพ้น้ำหอม ซึ่งตัวนี้แทบไม่มีกลิ่นอะไรเลยทุกคนค่ะเนาะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะ นอกจากเรื่องของการลดเลือนฝ้าแล้วเนี่ยเขายังทำให้ผิวเนี่ยมันมีความแบบกระจ่างใสขึ้นหรือว่า bright ขึ้นด้วยนะ ถือว่าโอเคมากๆใช้แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเห็นผลตรงนั้นจริงๆเราก็เลยเอออยากจะมาแชร์แล้วก็อยากจะมาบอกต่อนะคะเนาะแล้วก็ใครที่มีปัญหาในเรื่องของสีผิวที่แบบดูไม่สม่ำเสมออะไรเงี้ยก็สามารถใช้ได้เช่นกันน้องช่วยเหมือนกันนะคะเนาะต่อมานะคะสำหรับตัวนี้นะเขาบอกว่าช่วยผลัดเซลล์ผิวอ่อนโยนนะคะเป็นการที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นการผลัดเซลล์ผิวที่ไม่ได้ทำให้หน้าลอกเข้าใจหรือปะซึ่งบางอันอะถ้ามันแรงเกินไปมันอาจจะทำให้แบบหน้าลอกเป็นแผ่นๆได้เลยนะซึ่งอันนี้ไม่เป็นนะคะทุกคนค่ะคือดีมาก ให้ผิวเรียบเนียนนุ่มนะคะ ดูสว่างกระจ่างใสขึ้นนะคะ ช่วยลดเลือนในเรื่องของการเกิดจุดด่างดำได้ด้วยนะคะ แล้วก็ปรับผิวให้กระจ่างใสสีผิวสม่ำเสมอเนาะทำให้ผิวเนี่ยมีความแบบชุ่มชื้นนะคะ ขึ้นด้วย เออนี่ใช้เสร็จแล้วเนาะน้องก็ซึมเข้าผิวแล้ว แต่ผิวไม่ได้แห้งนะทุกคนผิวยังคงมีความแบบ ชุ่มชื้นอะคือเราจับเราจะรู้ว่าผิวเรามันไม่ได้มีความแห้ง มันจะมีความแบบชุ่มชื้นนุ่มๆนิ่มๆอะเออคือแบบดีอันนี้ชอบทุกคนไม่ได้สปอนเซอร์นะอะไรสปอนเซอร์ก็บอกสปอนเซอร์ไหนไม่สปอนเซอร์ก็คือไม่สปอนเซอร์นะคะ ซื้อเองเจ็บเองทุกกรณีนะจ๊ะอันนี้ในปริมาณสุทธิอยู่ที่หกกรัมนะคะ ทุกคนค่ะคือชอบนะเขาก็ผ่านการทดสอบการระคายเคืองจากแพทย์ผิวหนังเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะเนาะ ซึ่งตัวนี้นะทุกคน เป็นอะไรที่ใช้เช้าเย็นเช้าเย็นมาเป็นระยะเวลาสองอาทิตย์ด้วยกันเนี่ยต้องบอกเลยว่าชอบแล้วก็เห็นผลในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของผิวเนาะก็เลยเลือกที่จะแบบ มาบอกต่อเพราะหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเรายังไม่มีปัญหาในเรื่องของฝ้าของกระอะไรพวกนี้เรายังไม่สามารถที่จะแบบจะใช้ผลิตภัณฑ์พวกนี้ได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้เนาะตัวไปมองว่าจริงๆทุกคนไม่ต้องรอให้มันเกิดนะเพราะว่ากว่าฝ้ากระแดดจะเกิดอะไรพวกนี้มันต้องใช้ระยะเวลา สะสมมานานแบบแรมปีหรือว่าอาจจะหลายๆปีเนาะเพราะฉะนั้นการที่จะหายมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่ามันไม่มีผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่จะทำให้ฝ้าหายขาดนะคะทุกคนค่ะมีแต่ดีขึ้นหรือว่าแย่ลงแค่นั้นเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะใช้และอย่างตัวปางเองสามสิบสองจะสามสิบสามอยู่แล้วเนาะก็เลยรู้สึกว่าปัญหาเหล่านี้มันอาจจะมีมาหรือว่าจะเกิดขึ้นในไม่ช้าในเรื่องของฝ้ากระอะไรแบบนี้ใช่ไหมก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรเราก็ทำการ sensitive หรือว่า save ของผิวเราไว้ก่อนเลยเนาะเฮ้ยเออเผื่อวันข้างหน้ามันอาจจะแบบไม่ได้เกิดขึ้น หรือว่ามันอาจจะเกิดขึ้นแต่อาจจะเกิดขึ้นในวัยที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยเราโอเคกับผิวแล้วอะเข้าใจอารมณ์ไหมเพราะว่าสามสิบสามเราก็ยังไม่ได้อยากมีฝ้าหรือว่ายังไม่ได้อยากมีกระขึ้นที่หน้าหนาเป็นปื้ดเป็นปึ้งอะไรขนาดนั้นเพราะมันอาจจะทำให้เราเนี่ยขาดความมั่นใจโดยรวมๆแล้วนะคะตัวเองก็อยากให้ทุกๆคนเนาะใส่ใจนะคะในเรื่องของกันแดดนะคะหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับฝ้าเนาะถ้าแบบวัยเลขสามขึ้นเนี่ยปางคิดว่าทุกคนควรดูแลในโหมดของตรงนี้ได้แล้วทุกคนไม่ต้องรอให้มันเกิดแล้วค่อยใช้เนาะใช้ได้เลยไม่จำเป็นต้องรอให้เกิดขึ้นนะคะ เป็นประมาณนี้ อันนี้ราคาประมาณ สี่สิบเก้า บาททุกคนถ้าจำราคาไม่ผิด สี่สิบเก้า ห้าสิบเก้า บาทประมาณนั้นนะคะเออเป็นราคาที่ไม่ถึงร้อยนะทุกคนแต่ใช้ได้หลายครั้งนะคะเพราะปริมาณเนี่ยอยู่ที่หกกรัมนะคะทุกคนค่ะเป็นอะไรที่ใช้แล้วรู้สึกว่าโอเคชอบน้องแล้วก็เห็นผลในเรื่องของผิวเรียบเนียนจุดด่างดำเนี่ยจางลงอย่างเห็นได้ชัดดีไปตามไปซื้อนี่เป็นประมาณนี้เลย ซึ่งอย่างที่บอกว่าเวลาที่เราอยู่บ้านนะก็ใส่ใจในเรื่องของการแบบใช้กันแดดด้วยนะทุกคนตัวใหม่ก็ยังคงใช้กันแดดอยู่เป็นประจำแบบปกติเลยก็ยังคงเป็นนี้อยู่เพราะนี้เยอะมากนะคะ ก็เลยยังไม่ได้แบบไปใช้อันอื่น <laughs> ยังไม่ได้ทำการแบบทดลองอื่นเลย อยู่บ้านก็อยากจะพักหน้าเพราะว่าไปสอบเนี่ยแต่งหน้ามาแบบค่อนข้างที่จะหลายวันแล้วก็รู้สึกเอ้ยพักหน้าบ้างนะคะ แต่กันแดดนี่คือไม่ต้องพักนะเพราะว่า มันเป็นอะไรที่อันตรายจริงทุกคนแสงแดดอืมทาไปเลยแต่มากจะน้อยก็ให้ได้ทาเนาะนี่ จริงๆอะเขาต้องทาแบบสองข้อนิ้วใช่ป่ะแต่เรารู้สึกว่า เราไม่ค่อยจะโอเคกับตรงนั้นเราก็เลยเลือกที่จะแบบว่าเอ้ย เนี่ยเราลงตอนเช้าไปเดี๋ยวตอนกลางวันเรากลับมาอาบน้ำเราก็ลงใหม่ได้อีกรอบนึงนะคะเนาะแต่ถ้าช่วงไหนที่เราแบบออกนอกบ้านไปทำงานอะไรเงี้ยเราก็ต้องสองข้อนิ้วจริงๆตามที่แบบเนาะเขาบอกให้เราใช้ นี่เป็นประมาณนี้แล้วก็อย่าลืมทาคอนะทุกคนค่ะหน้าคอมันจะได้เป็นไปด้วยกันนะคะเนาะเป็นประมาณนั้น อันนี้ดีใครผิวขาวก็ใช้ได้ทั้งผิวหน้าผิวกายนะคะส่วนใครที่แบบโทนสีผิวใกล้เคียงกับเราแนะนำว่าให้ใช้แค่หน้าเดียวพอทุกคนเนาะเป็นประมาณนั้น ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยทุกคนค่ะทุกอย่างก็อยู่ที่การแบบซื้อมาแล้วก็ลองนะคะ พอลองแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันอะไรไงก็มาบอกต่อนะคะเนาะเพื่อเป็น guideline สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูด้านหลังนะคะเนาะเอ้ยเป็นการประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อได้แบบมากยิ่งขึ้นอ่ะทุกคนเป็นประมาณนั้นนะคะเดี๋ยวขอตัวไปลง detail ให้มันเยอะกว่านี้กับหน้านิดนึงแล้วเดี๋ยวกลับมามองกันต่อค่ะ ทุกคนค่ะตัวปอนเองนะคะก็ไปลงคิ้วนะคะ แล้วก็ทาปากนะคะ มาไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็วันนี้วันหยุดทุกคนก็เลยรู้สึกว่าอยู่กับบ้านอยากจะได้อะไรที่มันแบบสบายๆเนาะเพื่อมานั่งเมาท์มอยกับเพื่อนๆนะคะ ก็ในวันของสอบนะคะ ตัวเองก็สอบเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคนปิดเทอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะเนาะถามในโหมดของเรื่อง ข้อสอบนะคะ ว่าตัวปอนเองทำได้บ้างไหมทุกคนจะบอกว่าตอนเรียนอะเราก็ตั้งใจเต็มร้อยนะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอ่านหนังสือแล้วก็ทำความเข้าใจกับ ชีตอะเออค่อนข้างที่จะแบบมากนะคะเนาะแต่ผลที่ได้คือ <laughs> ทุกคน
มีอยู่ประมาณ สองถึงสาม ข้อ ไอ้ที่เราอ่านไปอ่ะมีประมาณอยู่แค่ สองถึงสาม ข้อที่เหลือมันคือแบบไม่เคยผ่านหูผ่านตามาเลยทุกคนเราก็รู้สึกว่านะเน้นอธิษฐานได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วแหละว่าจะช่วยหรือไม่นะคะเนาะซึ่งเทอมที่แล้วตัวปางเองทำได้สี่หมดทุกวิชาถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างฟลุกนะทุกคนเนาะแล้วก็เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าที่ครูให้ชีตมาแล้วเราก็มาติวด้วยอะไรด้วยอ่ะมันเป็นผลตรงที่ว่าออกแนวตามที่ครูให้มาค่อนข้างที่จะแบบเยอะเลยนะคะที่ครูสอนเนาะที่เราอ่านข้อสอบทำข้อสอบอะไรเงี้ยเราก็จะมองไปด้วยว่าเฮ้ยอันนี้เคยผ่านหูผ่านตาเรามาบ้างไหมหรือว่าเราเคยทำแบบแนวนี้ไหมอ่านแนวนี้มาบ้างหรือเปล่าหรือว่าครูเคยพูดถึงเรื่องราวอันนี้มาบ้างไหมซึ่งทุกคนค่ะจะบอกว่าน้อยมากแบบมากมากที่เหลือคือที่ฉันแบบไม่รู้อะไรเลยทุกคนค่ะเนาะแต่ก็อาศัยทำความเข้าใจเนาะบางข้อเนี่ยก็อ่านโจทย์แล้วตีแตกก็โอเคทำความเข้าใจแล้วก็ตอบถูกแต่ถ้าบางข้อเราก็มองว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างซับซ้อนเพราะว่าภาษาไทยอ่ะมันเป็นคำที่ว่าค่อนข้างที่เหมือนจะเข้าใจง่ายแต่เปล่าเลยทุกคนบางทีเราคิดว่าจะต้องตอบอันนี้แน่นอนมันก็กลับไปตอบอีกอันนึงอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกแบบว่าเฮ้ยไม่ค่อยมั่นใจในเรื่องของภาษาไทยส่วนในวิชาอื่นก็ค่อนข้างมีความมั่นใจ ห้าสิบ ห้าสิบ เนาะแล้วก็อีกอันนึงที่หาความมั่นใจไม่ได้เลยตั้งแต่ตอนติวแล้วทุกคนก็คือวิชาศิลปะในเรื่องของดนตรีซึ่งตัวปาเองไม่ได้ชอบดนตรีหรือว่าเครื่องดนตรีในเวอร์ชันนั้นแต่ชอบคือโอเคชอบร้องเพลงเคยบอกคนไปแล้วเนาะว่าเป็นคนที่ชอบร้องเพลงมากแต่ว่าไม่ได้รู้เรื่องของเครื่องดนตรีเลยในเรื่องของพวกดีดสีตีเป่าแล้วก็เป็นพวกเครื่องลมทองเหลืองอะไรแบบนั้นคือเราไม่รู้เลยทุกคนแล้วก็ในเรื่องของลีลาศอะไรเงี้ยคือเราก็อ่านผ่านตามมาบ้างบางข้อก็ทำได้บางข้อก็รู้สึกว่ายังงงงวยอยู่ทุกคนบางทีโจทย์มันคนละโจทย์กันแต่ choice มันก็คือ choice เหมือนกับข้อที่มันผ่านมาเราก็รู้สึกว่าแอบมีความไม่มั่นใจว่าเฮ้ยที่เราผ่านที่เราอ่านมาคือข้อแรกหรือข้อสองอะไรแบบเนี้ยเออมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า <laughs> บางอย่างมันต้องลุ้นไงทุกคนเออเป็นประมาณนั้นแต่ก็ถือว่าการสอบก็จบแล้วก็เสร็จไปได้ด้วยดีทีนี้ที่เหลือนะและตัวปางเองจะต้องลุ้นก็คือลุ้นในเรื่องของการที่ว่าเราจะสอบได้เกรดที่เท่าไหร่นะคะในแต่ละรายวิชาเนาะเป็นประมาณนั้นแล้วก็นี่ก็ปิดเทอมแล้วสำหรับตัวปางเองนะเดี๋ยวตัวปางเองก็จะทำคลิปให้มันแบบบ่อยขึ้นถี่ขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะว่าปิดเทอมหนึ่งเดือนก็คิดว่าเราจะได้เจอกันแบบบ่อยขึ้นมากมายขึ้นนะคะเนาะอ่ะเดี๋ยวยังไงแล้วนะคะใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะทุกคนก็อย่าลืมคลิกไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะใครยังไม่กดติดตามกันก็อย่าลืมกดติดตามเข้ามาเป็นเพื่อนกันเยอะๆนะคะแล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย